สวัสดีครับผมช่องบิวตี้นาย
ครับสวัสดีนะครับผมวันนี้อยู่ผมบิวตี้นายนะฮะวันนี้ก็มีพวกพี่มา หาที่บ้านนะครับ วันนี้ก็มีเกมมาเล่นก็จะมีในเนี้ยมันจะมีฉลากอยู่4ใบก็แค่พูดตามอ่ะมันง่ายๆนะพี่เนาะใครที่อ่านได้ผมนี่เลยขนมก็รับไปครับเหมือนเดิมใครอ่านไม่ได้วาซาบิครับเดี๋ยวให้พี่ออฟเป็นคนบีบ เท่าเทียมกันทุกคน เดี๋ยวผมเล่นด้วยเกมนี้ไม่มีโกงครับผม อ่านตามครับพี่แค่นั้นแหละ
ที่ผายแล้วกูมอง
ผมให้โอกาสพี่สองรอบ
เอาวาซาบิมาดีกว่า
กินไก่
ยังไม่อ่านให้ฟังเลย
มึงมาอ่านแล้วมึงจะรู้กัน โชว์ด้วยว่าบีบแล้วโชว์นี่ ขอน้ำหน่อย
สวัสดีครับ โอ้โห มาแล้
อันนี้ง่ายอันนี้ง่าย
ว พร้อมนะครับ กวางขาวเข้ากลางเขาขว้างขวานขว้างกลางขาว กวางขาวเข้ากลางเขาขว้างขวานเข้ากวางขาว เอาผมผ่านนะครับผมผ่านนะครับ
ผ่านกินไก่นะครับผ่านกินไก่
ไก่ครับ เอาขนมเป็นรางวัลปลอบใจ หน้าเหมือนไก่ไปแล้ว ทำไมกินไก่หน้าเหมือนไก่ป่วยวะ
พอครับเสร็จแล้วครับ
ยื่นนะใส่ซาบิเลย
นิ่งไม่ได้
เว้ย
ทำไมก็ไม่เห็น
โอเค
เกิน
กินมาตะลิกูไปกินพริกดีกว่า
เย็นฟาดฟัดฟัดฟาด โอ้ยโคตรยาวอ่ะ
อุ้ยเหี้ยเลยนะ
บรรทัดอะ หีบมากมายหลายหีบ ยกหีบหนี หีบมากมี ไอ้เมื่อกี้หีบ แต่ต่อไปอะไม่หีบ
อันนี้อ่านได้
ยอมยอมยอม
ดีก็พอแล้ว
น้องเอง
คุยกันเต้
กินมันติดเหงือกกินเผือกติดฟันกินทั้งมันกินทั้งเผือกติดทั้งเหงือกติดทั้งฟัน
เด็กๆเล่นกันเลย
กินมันติดเหงือกกินเผือกติดฟันกินทั้งมันกินทั้งเผือกติดทั้งเหงือกติดทั้งฟัน กินมันติด เหงือกกินเผือกติดฟันกินทั้งมันกินทั้งเผือกติดทั้งเหงือกติดทั้งฟัน
โอ้ย
มันได้ง่ายเลยว่ะ
วันฉีกทิ้งอันนี้
อันนี้คนเหล็กครับทำอะไรมันไม่ค่อยได้ครับ
ยานัดหมอมี
ยานัดหมอมีแก้ฝีแก้หี
เฮ้ยไปแล้วไปแล้ว
ทำไมกูไม่ได้อันนี้บ้างวะ
กูได้กินมันเนี่ย
ไอ้สัตว์ถือเบรกไม่ต้องฟิตปะ
มึนเลย
สั้น
เฮ้ย
ได้อยู่
วางขาว
ขวาขวาน
คว้าขวานขาวคว้า จำไม่ได้รอบนึงครับคว้าขวานคว้างกวางขาวเอามากินเลย
คุณพูดเองนะครับ
คว้ากวางขาวอะไรก็ไม่รู้ โอ้ย
ผมบอกไง
ผู้โชคดี
ภาษาไทยอะเกรดสี่ เด็กๆเขาเล่นกัน ทำอะไรผมไม่ได้หรอก
เจอหมีเข้ามามึงยุ่ง
อันนี้ได้
โอ้ย
หมดเวลาครับ
เดี๋ยว
หมดเวลาแล้วครับ
กูเพิ่งจะกลาง
1 2 3
ยานั้นหมอมีแก้ฝีแก้หิดยานั้นหมอชิดแก้หิดแก้ฝี รอไหมรอไหม
ขออีกสองที
ยานั้นหมอมีแก้ฝีแก้หิดยานั้น
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ถูกไม่ใช่เหรอ
ไม่มียานั้นหมอฟิตครับหมอไม่ฟิตครับ
อ่ะให้โอกาสอ่ะ
ยานั้นหมอมีแก้ฝีแก้ฟิต
ผมให้โอกาสคุณแล้วนะครับ
ไว้ออฟ
เฮ้ยเดี๋ยวมาให้กล้องดูด้วยเท่าไหร่
คุณเป็นอะไร คุณเป็นอะไรคุณพูดสิครับ เป็นอะไร คุณพูด
วาซาบิก็แค่หัวใจเท้าครับมันจะทำอะไรผมได้
อุ้ยน่ารักเหมือนกันเลย
ยานัดหมอมีแก้ฝีแก้หิดยานัดหมอชิดแก้ฝี
หนึ่งองคุลีไป
โอ้ยอ๋อช็อตเด็ดเมื่อกี้นะ
อะไร
วาซาบิก็แค่หัวไชเท้า
วาซาบิก็แค่หัวใจเท้าจะทำอะไรผมได้วะ ก็ไม่ขึ้นว่ะพี่
น้ำตาลเลยครับถึงกับน้ำตาลเลยครับ ถึงกับน้ำตาลเลยครับ
โอ้
แค่หัวไชเท้า
โอ้ยจุกคอ